KTEV08 บางบ่อนะคะ อยู่ถนนบางบ่อเลยนะ ถ้าลูกค้ามาจากเส้นกรุงเทพแถวบางนาสุขุม ใช้ถนนบางนาตราดทางหลวงหมายเลข 34 มุ่งหน้าไปทางชลบุรีเลยนะ ก็ขับตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะ อยู่ที่กม 29-30 เนาะลูกค้าก็ออกด้านซ้ายเทพารักษ์บางบ่อ ขึ้นเกือกม้ากลับรถนะคะ แบบนี้เลยเนาะหรือไม่ก็สามารถค้นหาใน Google Map ได้เช่นเดียวกันนะคะ ค้นหาว่า KTEV08 บางบ่อนะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยลูกค้าก็สามารถขับมาตามแมปได้เช่นเดียวกันนะ แต่ถ้าใครนะคะที่มาจากเส้นลาดกระบังสุวรรณภูมินะคะ ก็สามารถใช้ถนนลาดกระบังบางนาตราดขับตรงไปทางบางบ่อบางพลีก็กมที่ 29 30เลี้ยวซ้าย เข้าอำเภอบางบ่อตามป้ายแบบนี้ได้เลยนะคะ ร้านนะคะก็อยู่จะเข้าไปไม่ลึกมากเนาะเข้าไปในซอยเนี่ยไม่ถึง 1 กิโลนะคะ ร้านจะอยู่ด้านขวามืออยู่ติดกับการไฟฟ้านครหลวงเลย จุดสังเกตนะคะก็จะเจอแว่นท็อปเจริญนะคะ ร้านจะอยู่ติดกับแว่นท็อปเจริญเลยเนาะหาง่ายมากๆนะคะ สาขานี้ก็เปิดทำการทุกวันยกเว้นวันอังคารค่ะ ตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 1 ทุ่มเลยนะคะ มีที่จอดรถหน้าร้านให้นะ ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีที่จอดนะคะ และสาขานี้สวยมากนะ สามารถมาถ่ายรูปเล่นที่สาขานี้ได้เลย นี่เลยค่ะ แว่นท็อปเจริญจะเห็นก่อนเนอะร้านเราจะอยู่ติดกันแบบนี้เลยนะคะ ก็เลี้ยวขวาเข้าไปที่ร้านได้เลยนะคะ ก็เข้าไปเลือกดูเลือกชมได้ ไม่ว่าจะเป็นสามล้อไฟฟ้านะคะ จักรยานไฟฟ้าแล้วก็มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ สามารถจอดรถด้านหน้าได้เลยนะคะ นี่ KTEV นะคะ ก็จะมีจักรยานเยอะแยะมากมายเลยหลายรุ่นเลยราคาเริ่มต้นหลักพันจนถึงหมื่นนิดๆเท่านั้นเองนะคะ มีบริการหลังการขายมีน้องนะคะที่คอยดูแลนะคะ มีทีมช่าง service ลูกค้าไม่ต้องกังวลตรงนี้เลยนะคะ ซื้อไปแล้วนะคะ ครบจบเลย มีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้านะคะ ไว้ใช้งานนะคะ ขับไปตลาด ไปโรงเรียนไปรับลูกนะคะ หรือใครอยากได้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่จดทะเบียนได้ สาขานี้ก็มีเหมือนกันนะคะ สนใจก็แวะเข้ามาดูได้ที่ KTEV สาขาบางบ่อนะคะ